นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคุณไม่โชคอ้าว มาฮอดเมื่อไหร่เนาะ
<laughs> อ๋อสี่ทุ่มครับผมเมื่อคืนนี้
เนาะฮอดปั๊บก็สิสอดปั๊บรถเนาะ
โอ้ยก็คือทอดพระอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่บ่
<laughs> อยู่ไกลๆก็ยังโทรหาอยู่ครับ
แม่นแล้วมันมีมันมีแนวอยากได้เนาะ ก็โทรหาตัว จังไรไปทั้งฝนเป็นฝนตกอยู่บ่
ฝนบ่ตกจักเทื่อครับตั้งแต่ลงไป
เนาะ
แต่ว่ามือว่านนี่มา ฝนห้ำอยู่แถวแถวอ่า ออกจากกลุ่มภาวะปีมาแถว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 โน้นสูงบ่ครับ บ้านเขาสาร ก่อนจะเข้าอุดรไหมครับ
อืม อืม แถวโน้นสูงล่ะ
ครับฝนเริ่มลิ่น โอ้ยังว่าดีใจหลายฝนตกเมื่อคืนนี้
ใช่อยู่ไฟบ่ดับ
มานี่แต่ฝนตกแล้วมันบ่ฮ้อนพร้อมครับ
แม่นน่ะ
ครับฝนตก แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ซ้ำอีกจักเทื่อได้บ่ซั่นดอกผมว่า
ใส่แล้วเนี่ยมาฝาก
โอ้พุ่นนะครับพระอาจารย์หลังรถเต็มอยู่ครับ
เนาะ โอ้เต็มอยู่มันบ่
ไปไปไปเมาทะเล
บ่
น้ำทะเลนี่ครับ
โอ้บ่ได้ให้น้ำบอกลืมบอก ก็มีโชคเอ้ยให้น้ำทะเลมาให้ เจ็ดตัวเลยเด้อว่าสิว่าอยู่นั่นเนาะ
ได้ไอ้ นั่นมาอยู่ครับมาจากมาเฮ็ดไซเพนครับไป พวกหอยพวกกุ้งไหมครับ
อืมก็ดีแล้ว พระมหากลางป่ากับจานเลสังลุยก็สิมาเพ่นพี่ละมัน
โอ้มื้อนี้บ่ครับ
มื้อนี้แหละ
โอ้ที่ว่าอันไทบ้านเพิ่นม่นไปฉันเพลอยู่
อยู่หน้ามัน
อยู่หน้าเพิ่นนั่นบ่ครับอ๋อ โอ้พอดีประจวบเหมาะเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ อาจารย์เล่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้พอดีกำลังอันขับรถมาครับเพิ่นส่งตัวเลขมาให้พอดี
เนาะ
จังว่าโอ้ยสันดอกอาจารย์เล่นี่ เข้ามาสี่งวด ได้สามหรือสี่งวดติด ตั้งแต่งวดห้าสองสองห้าไหมครับ
อืม
ห้าสองสองห้า แล้วก็มาเจ็ดสาม เจ็ดสามนี่ แล้วก็มา ศูนย์เจ็ด
มันแก้เขาทั้งบนทั้งล่างว่ามัน
ครับล่าสุดเข้าทั้งบนทั้งล่างสี่งวดติดแล้ว
อืม
แต่ว่าก็แปลกอยู่ครับอัน เอฟ ซี ก็มีติดตามอยู่แต่บ่ค่อยมีผู้ถือนำแหม
แม่น
ครับผมก็ ว่าสันดอกทั้งทั้งที่สี่งวดติดแล้วเลขอาจารย์เล่ นะครับแต่ว่าสี่งวดติดนี่เข้าตัวกลับสองงวดเข้าตัวตรงอีกสองงวด
อืม บ่แม่นบ่เป็นหยังดอกที่มันก็โชคขึ้นอยู่กับวาสนาเนาะ ให้ถือแล้วก็หาคนหาหาหาคนก็บ่ซื้อคือว่าหั่นล่ะ
ครับ
มันก็ขึ้นแล้วก็คือว่าบ่มีดวงอะนะ
ครับ
มันให้ถือปานใดคันว่าบ่คันบ่มักบ่ซื้อแล้วมันก็คือเก่าหั่นล่ะ
แล้วที่สำคัญ เข้าบนนี่ครับ
เขา
ตัวเลขเพิ่นเน้นบน เป็นเลขสูตรบนเพิ่นว่า
เพิ่นวงกลมศูนย์หกนี่เบิ่ง
แม่นครับวันหนึ่งวงกลมศูนย์หกแต่ว่าไอ้โค้งสุดท้ายเมื่อเลขออกผมบ่ได้ลงชุดชุดเน้นครับ
เนาะ อืม
บ่ได้ลงชุดเน้นให้ เอฟ ซี เพิ่น ได้ลงแต่ชุดเต็มไป จังว่ามื้อนี้พอดีมีโอกาสสิได้เอ่อ สิได้ขอแนวทาง <laughs> ตัวเน้นครับ เอาเดี๋ยวจังเลย
พระอาจารย์กติ ให้คลิปนี้ กติบ่ได้ให้อีกแล้ว
เอาคือวางสั่นครับผมอาจารย์
เนาะก็จากนี้ไปฮอดสิ้นเดือนพระอาจารย์บ่อยู่
โอ้ นึกว่ามันสิเศร้าให้เรานึกว่ามันสิเศร้าเว้าความฝันสู่ฟัง
อาจารย์จะเดินทางไป ร่วมบุญฉลองอุโบสถ บุญขอดซิมบือซิมมันล่ะ
อยู่ไสล่ะครับผม
อยู่ที่วัดดอนย่างวิเวกบ้านหน้าย่าง
ดอนยางวิเวก
บ้านวัดดอนยางวิเวก
ครับ
บ้านนายาง เมืองทุละโคมแขวงเวียงจันทน์ประเทศลาว
โอ
พระอาจารย์จะเดินทางไปวันที่ยี่สิบหก
้ อาจารย์ไปต่างประเทศตัวนี้
พูดแล้ว
โอ้ย
นี่แหละฝากครั้งแรกในชีวิตจะได้ไปเดินทางไปต่างประเทศ
<laughs> โอ้
ก็จะกลับมาประมาณวันที่สิบโอ้วันวันที่หนึ่ง พุ่นละ
กลับมาวันที่หนึ่ง เอา
วันที่หนึ่งพฤษภาคม
กลับมาวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับ เอาท่านท่านเลขออกอยู่นี่นะครับเนาะ
เลขออกวันที่สองโมเมนต์บ่พอวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานโมเมนต์บ่
แม่นครับ
เออนั่นแหละเลขวันที่สอง
บางเทื่อผมสิมา ให้อาจารย์เล่าความฝันสู่ฟังโค้งสุดท้ายน่ะนะครับผม
จากราคาติดเมืองลาวข้าบ่อยากมาให้ยังไง
<laughs>
เออกะสิได้กะสินั่นอยู่น่ะกะสิ
ครับ
กลับมา วันที่หนึ่งตอนเช้าก็สิมาฮอดบ้านเฮาก็สิประมาณ เพ็ญๆบ่ายๆนี่เที่ยงนี่ล่ะ ก็สิมาก็สิมาพักผ่อนก็สิก็ก็จะได้ฝันแบบที่กันสิฝัน
ไปวันที่ยี่สิบหก
เออเดินทาง
กลับมาวันที่หนึ่ง
เดินทางวันที่ยี่สิบหก
ครับ
ไปนำกันสี่ลูก นี่ อาจารย์เล่สังลุย
ครับ
พระมหากลางป่า กับพระอาจารย์ชัย
พระอาจารย์ชัย
วัดโพธิ์สุมนเสา
อ๋อครับ โอ้ผมก็อยากไปนำเถอะเนาะบาทนี้
เอาก็ไปตัวไปจักมือก็ได้ตัวบัดนี้คนไปโชคกะจังขึ้นมาให้ โยมอยู่วัดมาส่งอยู่สะพานนี้
ครับ อืม
เอารถไปจอดไว้หันก็ได้ไปจอดอยู่วัดอัน โพไส้อัน น้องค่ายนะหมู่พระอาจารย์นี่
ครับ เอาอัน เขาได้เฮ็ดเอกสารอิหยังข้ามไปบ่ครับ
จักแล้วพระอาจารย์ที่พาสปอร์ตมาแล้วเลย
โอ้ยผมบ่ทันได้เฮ็ดพาสปอร์ตก็ซั่นก็คือสิบ่ได้ไปแล้ว
อันจุ่มขามนี่จังกันคนมีโชคไปมันก็บ่ได้ไปอยู่โดนเนาะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะไปอยู่มือสองมือนี่เขาก็เฮ็ดใบขามกันซื่อๆในขามแบบใบผ่านแดนนี่คือขามนี่คือ
ครับ อืม ครับผม
ก็ใส่คนมีโชคไปส่งน่ะ เอาไปจะไปส่งพระอาจารย์ซะนะ ไปส่งนี่ จอดรถ ไว้หันบัดนี้ไปไปเว้นไปเลาะเลาะนี่มันแรงก็กลับมาสิก็เอากลับมารถตัว
ครับ อืมว่าแต่ว่าช่วงนี้
เอาไปจากมือก็แล้วโอ้ไป ไทยวัดนางงามซะดิโบสถ์งามยังไงนี่เคยเห็นโบสถ์บ่
บุญขอดซิมที่ครับเพิ่นเฮ็ดเนาะ
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งตารางคิวงานซะก่อนครับผมพระอาจารย์ถ้าเกิดจังไดครับเทื่อ
แต่ว่าโบสถ์เพิ่นงามดี
ครับ โอ้โอ้โบสถ์เมืองลาวเนาะงาม
อืม
ครับผม อาพระอาจารย์มานี่
ว่า
เป็นยังไงครับเนาะช่วงนี้เป็นจังไดแน่ครับไอ้มีความเคลื่อนไหวหยังบ่ครับในส่วน
เคลื่อนแล้ว
ความฝัน
บ่ว่าอะไร
<laughs> ความฝันนี่ครับ
ความฝันบ่มีแล้ว ก็คือบางนึงหั่นล่ะมันก็
ครับ
บ่ใครมาดูคือเก่าเด้ มาสองมาเที่ยเดียวตัวปูมาก็โยนเอาไข่โอนเอากุ้งมาให้ตัว
ที่ปูมากับมาทีเดียวเลยเอากุ้งเน่ามามาโยนให้
เออครับ อืม
โอ้แต่ว่าพระอาจารย์ครับพูดถึงเรื่อง
เขา กุ้งเน่าบ่
ครับกุ้งเน่านี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายหลายเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เขาตี เอาไผ่ พระอาจารย์ไปเขาก็ว่าเข้าศูนย์ที่พ่อแม่นั่นกุ้งตายที่ว่าซั่น ตายมันเป็นศูนย์เลย
ครับ
กุ้งกับเก้าเราก็แล้วแต่พระจิตีแล้วว่าอันนี้
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าปูเพิ่นบอกว่ากุ้งเน่าจังซี่กะกะอาจจะเน้นไปเก้าหนึ่งก็ได้แต่ว่ากุ้งตาย
เพิ่นโยนกุ้งเน่ามาให้เพิ่นบ่ได้เว้าหยัง
เพิ่นบ่ได้เว้าว่าหยังนั้นบ่ครับอืม กุ้งก็เลยเป็นกุ้งตายกุ้งตาย
เออเพิ่น
สัมพอ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอั่นแอดเก้าศูนย์แอดระวังเก้าศูนย์นั่นคอมเมนต์มาหลายอีหลีครับเก้าศูนย์บัดนี้ผมเลยว่าสิปรึกษากับพระอาจารย์ว่า
เพิ่นจึง
ว่าสิขอเขียนลงไปได้บ่ครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์
โอ้ยก็เขียนก็แล้วแต่สิเขียนเนาะเฮาบ่ได้อันนี้เฮาเฮาบ่มีปากกาสิบ่ได้เขียนนี่ก็แล้วแต่สิเขียนแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกระสันผมขออนุญาตเขียนลงนะครับผมอาจารย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เพิ่นว่า แนวปูเพิ่นบ่ได้เว้าว่ากุ้งเน่าแต่ว่าโยอันโปยโปยเนาะครับมันบ่กำโปยมันบ่ครับมันจังได
อืมกำโยนมาเอาเอาไปเพิ่นก็ว่าซั่นล่ะ
กำโยนมา อืม ครับ แล้ววันนี้ในส่วนของฝันต่องวดที่ว่า ผู้หญิงมาสี่คนแล้วพระอาจารย์ศูนย์ให้เพิ่นเนาะ
อืม
ที่แปลเป็นศูนย์สี่ แต่ว่าผมตีเป็นห้าศูนย์สี่
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์ว่า มักหกศูนย์สี่หลายกว่า
เออ
แม่นบ่ครับมือจังไหนเนาะ
โยพระอาจารย์ตีไปของพระอาจารย์น่ะแล้วก็พระตีนะ
พระอาจารย์ตี เอาแต่ว่าถ้าว่าให้พระอาจารย์แปลพระอาจารย์แปลเป็น ตัวนี้หกศูนย์สี่นะครับ
อืม
แล้วก็ ตัวนี้มันบ่ครับ
อืม
หนึ่งเก้ามากกว่าเก้าหนึ่ง
อืม
อิหยังก็เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นศูนย์เก้าก็ได้ แต่ว่าศูนย์สี่นี่เลขงามอยู่ครับผมหกศูนย์สี่นี่ก็สวยเลยตัวเลข
มันก็ความฝันก็บ่มีหยังหรอกบ่มีหรอก
นิ่งนิ่งเลยมาครับตั้งแต่หลังจากปูมา
นี่ ก็เท่านั้นน่ะ
ก็แสดงว่าถ้านิ่ง แสดงว่าโค้งสุดท้ายนี่ อ๋อกระบแน่นะครับโค้งสุดท้ายบ่แน่
อืม พาเพิ่นมาย้ำเอาทิ่มไม้อีกเนี่ยเห็นเลย
ครับ บัดนี้
แบบนี้ยังอีก
กุ้งเน่าบัดนี้ฮะเจ้าเพิ่นเอาแนวอื่นมาให้อีกบ่ครับ
เมื่อล่ะครับเพิ่นเอามาโยนซ้ำอีกเนี่ย
อ๋อ อ๋อลืมไปครับพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นสอบถามมาอีกว่างวดนี้พระอาจารย์มีเลขชอบส่วนตัวบ่ว่าซั่น
อืมเป็นหยังก็มาถามเลขสอบส่วนตัว
เอางวดว่าหันเลขชอบส่วนตัวแปดหกศูนย์เนาะ ครับผมเลขชอบส่วนตัวพระอาจารย์มีบ่ครับงวดนี้
มีอยู่
เดี๋ยวผมขออนุญาตจด
แต่ว่าพระอาจารย์มักข้างล่างเห็นไหม
โอ้มักล่างบ่ครับ
อืม มักสอบส่วนตัวมันมักข้างล่าง
ชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัวนี่พระอาจารย์ชอบตัวใดเนาะครับผม
ศูนย์หก
เอาศูนย์หกจังไหนมันคือออกไปแล้วครับ
โอ้ก็แล้วแต่สิออกบ่ออกนี่ว่ามักเนาะ
<laughs>
มันใส่ก็บอกปืนมักนำมันตัว
ศูนย์หกบ่ครับ
อืม ศูนย์หกหกศูนย์นั่นน่ะ
ศูนย์หกหกศูนย์
อืมกับ ซี ซี เท่านั้นน่ะมักข้างล่างดิ
กับสี่สี่
มักล่าง
อ๋อสี่สี่ผู้หญิงมาสี่คน
อืม
ก็เป็นสี่สี่ได้คือกัน
จักแล้วบ่ฮู้จักยังว่ามาสอบส่วนตัวว่าสิมาถามยังก็เราก็เรียกแท้
<laughs> เออผมคิดอยู่ที่ครับผมตั้งแต่พระอาจารย์เว้าความฝันสู่ฟัง
คิดหยัง
สี่สี่ พอผู้หญิงมาสี่คน
จักจำความฝันในความบ่ได้หรอก
ผู้หญิงมาสี่คนแล้วก็ที่มามาปลุกพระอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ก็สู้ในเพิ่นน่ะผู้หญิงก็น้ำสี่น้ำสี่มาสี่คน สี่สี่ก็เป็นสี่สองไปจังซี่นะเพราะว่าเลขผม เลขเลขตีเตะเขาโกยของ
โยนไปใส่ของเจ้าของ
สี่สองครับ เลขคำนวณครับผมสี่สอง อันนี้ตีว่าเขาโกยของศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็สี่สี่นะครับน้องพออาจารย์
อืมมักข้างล่างตัวนี้
ครับล่าง
ชอบล่างแต่ว่าก็บ่ได้ไปให้เล่นล่างอย่างเดียวหรอกแต่ว่าอาจารย์ชอบข้างล่างคือ
โอ้ยมือคือสั่นเนี่ยเนาะขับรถเมื่อยป่ะเนาะ สี่สี่
เมื่อตามรับมันก็เลขตัวเก้าเลขสองตัวก็เลขหกศูนย์สี่
อ๋อหกศูนย์สี่ อ๋อศูนย์หกกับหกศูนย์สี่นี่ป่ะครับ
มันก็ย้อนตัวเดียวกันมันเนี่ย
อ๋อแต่ หกศูนย์ธรรมะสีมาลางยังสิบ่ครับถ้าศูนย์สี่สิขึ้นบนยังสิบ่ครับประมาณนั้นบ่ครับ อืมเอานี่นะครับสรุป ความฝันของอาจารย์ไข่กับเลขชอบส่วนโตงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมนี่คือล่าสุดครับ นี่คือล่าสุดตัวเลขของพระอาจารย์ไข่ถ้าพูดถึงบนเอ้ย ถ้าพูดถึงตัวเลขความฝันมีอยู่ แค่สองหางก็คือศูนย์สี่กับหนึ่งเก้านี่แหละครับ ศูนย์สี่กับหนึ่งเก้า นะครับ
ที่เหลือของคนมีโชคมันบ่
ที่เหลือของคนมีโชคเหมือนครับผมของพระอาจารย์มีศูนย์สี่ หกศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งเก้า นะครับ อันนี้คนมีโชคแปรครับหาศูนย์สี่นี่ แล้วก็ศูนย์เก้านี่ก็คือเอา คอมเมนต์จาก เอฟ ซี เพราะว่าคอมเมนต์กันเขามาหลายอีหลีว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืม
สำหรับกุ้งเน่า คือว่ากุ้งตาย นะครับ
เอ้ ที่แรกว่าจะบอกว่า วันที่ยี่สิบเก้ายังเขามาได้ว่าแต่นอกว่าจะว่าลืมขึ้นพอว่าจะกองที่ไปเล่าเนี่ยที่แรกว่าจะบอกคนมีโชคเขามาวันที่ยี่สิบเก้าเลยว่าแต่นอก
อื ม ครับผม
ไม่ ไม่ไปเล่า ผมมีอย่างหลายหรอกมีสำนี่แหละความฝันกับ
ครับ
มันก็ อันนึงเบิ่งไปก็คือจังหลายหลายทีเดียวแต่ว่ามันมันบ่แม่นเลขหลายตัวเดิ
มีแค่นี้ครับศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งเก้า
อืม
นะครับ
เลขส่วนตัวกับตัวเดียวกันพ่อมัน
ครับเราก็เลขชอบส่วนตัวก็อยู่ในนี่ แล้วก็นี่ครับตัวแปร ซี ซี ตัวที่อาจจะมาเบียด
เท่านั้นล่ะ
ครับ เอา จังไดกะ ถ้าบ่มีความเคลื่อนไหว อีหยังกะ วันที่หนึ่งเช้าไอเช้าวันที่สอง
พุ่นล่ะ
เป็น สรุปก่อน อ่าสรุปเช้าวันหวยออก นะครับก็จังค่อยจะมี แนวทางหรือว่าความเคลื่อนไหวมามาเว้าสู่ฟังอีกรอบนึง เพราะว่าเดี๋ยวมือยี่สิบหกพระอาจารย์ก็จะเดินทางไปที่ประเทศลาวแล้ว
อันนั้นว่า ว่าอาจารย์ว่าสิมาวันที่สามสิบ
ครับ
บ่สามสิบกับหนึ่งแต่ว่า ว่าสิมาที่แรกว่าจะตั้งใจว่าสิมาที่สามสิบนี่แหละ
ครับ
เพราะว่ามันนี่แหละบ่อยากอยู่โดนจังซี่นะ
ครับผม
เพราะว่าวัดก็ไม่พยุงสินะ
ครับ
อันนี้ก็ไปก็จะได้ปิดวัดปิดยังไว้
อ๋อ
นะเราบอกไม่ออกไม่ยังไว้แล้วหรอวะ
ครับ
นั่นแหละก็เลยไปยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ครับ
สามสิบนี่พระอาจารย์วัติกาเราสามสิบนี่
อ๋อ ครับ
แต่ว่ากำหนดงานวันที่หนึ่งแต่ว่าพระอาจารย์วัติกรรมที่สามสิบนี่แหละ เท่านั้นล่ะ
ครับ
ไปโดนบ่ได้กินฮอดวัด
<laughs> กินหน่อยคนมีโชค
โอ้ย
โอโอเคครับผมครับเดี๋ยว
อ่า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 
เดี๋ยวอ่ารบกวนพระอาจารย์ซับนี่ครับผมคือว่าที่
อ่า
มีธุระออกไป อยู่เดี๋ยว
เออจะได้ไป มองพุ่นมองหน้าจะได้บอกว่าเพ่นวัดไปมาเพ่นแน่นะ
ครับที่เป็นนิมนต์ไปบ่ครับอ๋อครับผมเอากระสั้นกะ
อ่า
รบกวนพระอาจารย์ซับนี่นะครับเนาะขอบคุณพระ
อ่าสาธุสาธ
ผ
ุ
มนมัสการครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมสาธุให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆเด้อครับงวดนี้